สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา เดินชมนกชมไม้ ชมหินชมผา มาเจอกับต้นไม้ที่ขึ้นอยู่บนตอไม้ ตอไม้ตอนี้เป็นตอไม้ประดู่ แล้วก็จะมีต้นไม้ขนาดจิ๋ว ขึ้นอยู่ในตอไม้ คาดว่าน่าจะเป็นเมล็ด ปลิวมาตกตรงนี้พอดี แต่ว่ายังเพิ่งจะแตก ยอดอ่อนๆให้เห็นนิดนึง ส่วนที่มีใบคล้ายใบมะขามนี่ก็คือ ฝาง เม็ดฝางอาจจะปลิวมาตกตรงนี้ตกเข้าไปในตอเนี้ยพอได้น้ำฝนก็เลยแตกขึ้นเป็นต้น ทีนี้จะไปดูอีก 2-3 ต้นที่ขึ้นอยู่บนหิน ก็จะเดินค่อนข้างลำบากนะครับมันติดกระเถา อันนี้ต้นนี้ผมเคยถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นไปแล้ว วันนี้ก็ชมแบบฉบับเต็ม เป็นต้นไม้ประเภทไม้โตเร็ว ไม้เนื้ออ่อนแต่ว่าจะมีใบเหมือนใบสะเดา เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ อันนี้เผอิญเขา ขึ้นอยู่บนหินก็เลยไม่ใหญ่ ใบคล้ายใบสะเดาแตกใบใหม่ๆจะสีแดง ถ้าใบแก่แล้วจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว เวลามีดอกดอกจะสีขาวคล้ายดอกแคนามีกลิ่นหอม ต้นนี้มีโขด แล้วก็เป็นต้นไม้จิ๋วเป็นบอนไซธรรมชาติครับ เวลามีฝักก็จะออกฝักยาวๆคล้ายๆฝักมะรุม ข้างในมีเมล็ด แบนๆเหมือนแผ่นกระดาษ ถ้าแก่แล้วจะแตกออกโดนลมก็จะปลิวไปตกตรงไหนก็จะขึ้นตรงนั้นครับ อันนี้ก็เป็นต้นไม้จิ๋วเป็นบอนไซธรรมชาติอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็เคยถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นไปแล้ว คือคลิปวิดีโอสั้นก็จะไม่มีคำบรรยาย แต่อันนี้เป็นคลิปแบบฉบับเต็มก็จะมีบรรยาย ไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่เคยไปค้นข้อมูลดูจะมีลักษณะคล้ายกับต้น ยมหิน แล้วก็คล้ายกับต้น สะเดาช้าง แต่ก็ไม่ใช่เพราะว่าดอกไม่เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็เคยถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นไปแล้ว อันนี้ก็มาถ่ายทำอีกครั้งเป็นฉบับเต็ม ก็ประมาณ5 นาทีไม่ถึง6 นาทีครับ เพราะถ้ายาวกว่านี้แล้วผมจะโหลดช้า อันนี้ขึ้นอยู่บนหิน มีลักษณะเป็นโคด ก็เป็นบอนไซธรรมชาติครับ ก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ บอนไซธรรมชาติต้นไม้จิ๋ว ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ